ที่เราใช้โซล่า2ของ OpenAI อยู่ข่าวดีคือว่าตอนนี้เขาเข้าไทยแล้ว โซล่าเนะคะก็คือ AI ที่เขาใช้สร้างวิดีโอค่ะอันนี้จะเป็นของ Open AI นะคะคือก่อนหน้านี้ค่ะเขาได้เปิดเวอร์ชันแรกตอนประมาณสักช่วงเดือนกุมภาปี2อพันนั่นแหละค่ะก็คือช่วงประมาณปีที่แล้วเนาะแต่ก็ได้ปรับปรุงเพิ่มขึ้นนะคะให้มันดีขึ้นให้มันถูกหลักฟิสิกส์เวลาเราเคลื่อนย้ายอะไรภาพมันก็จะไม่แตกหรือว่าไม่เคลื่อนเยอะนะคะก็คือว่าเวอร์ชัน2นี้ค่ะก็จะมาแก้เพนพอยตรงนี้แหละโดยโซล่า2ค่ะเขาได้เปิดตัวเมื่อวันที่30กันยายนที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าณนะตอนนั้นนะคะในไทยยังใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็1เดือนถัดมาค่ะก็คือวันนี้นะคะวันที่30ตุลาคมได้เริ่มเปิดใช้ในไทยแล้วค่ะแต่เขาอะจะมาในเวอร์ชั่นที่เป็นของเวอร์ชั่นบน iOS นะคะสำหรับใครที่ใช้ iPhone ใช้ iOS 18ขึ้นไปค่ะก็สามารถดาวน์โหลดผ่าน App Store ใช้ได้เลยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวใช้ยังไงนะคะไปะมาดูกันค่ะ สำหรับใครที่ต้องการใช้งานนะคะให้ทำตามกิฟได้เลยค่ะก่อนอื่นเลยคือเราต้องโหลดแอปโซล่าเข้าเครื่องเราก่อนนะคะให้เข้าไปที่ app store ค่ะอ่าก็จะขึ้นมาหน้าแบบที่เราคุ้นเคยนะคะจากนั้นให้พิมพ์ค้นหาว่าโซล่าได้เลยนะคะกดค้นหาไปเลยแล้วก็เลื่อนไปค่ะจะเจอไอคอนที่เป็นคล้ายๆกับรูปกรนเมกเขาจะเขียนว่า Solar by Open AI นะคะให้ทำการกดเข้าไปเลยอย่างกิฟอะ่ะ ก่อนหน้านี้กิฟได้โหลดแอปเรียบร้อยแล้วให้ทำการเปิดตรงนี้ได้เลยเราสามารถเชื่อมต่อโดยใช้บัญชี c h a t GPT ก็ได้นะคะง่ายดีอย่างกิฟน้องกิฟนีบัญชี c h a t GPT ก็ทำการคอนเนคกับตัวนี้ได้เลยค่ะอ่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าพรีวิวของเขาแล้วกิฟแอปมองว่าคล้ายกับแอป ต่อๆพูดชื่อได้ไหมแอปติ๊กต็อกแอปไอจีงี้เนาะที่เขาจะโชว์หน้าฟีดคลิปต่างๆของคนที่เขาใช้แอปเหล่านี้ค่ะเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรากําลังดูคลิปของใครบ้างแล้วก็คลิปของเขาเนี่ยเป็นยังไงก็สามารถดูเป็นแรงบันดาลใจได้นะคะคล้ายๆกับการฟีดนั่นแหละ,ะเลือกได้ค่ะว่าจะเป็นสําหรับคุณหรือว่าคนที่เราติดตามนะคะถ้ายังไม่ได้ติดตามก็อาจจะยังไม่ขึ้นนะคะหรือว่าจะขึ้นน้อยหนึ่งเท่านั้นเองนะ แล้วก็มาหน้านี้ค่ะสังเกตตรงด้านล่างนี้นะคะจะเป็นไอคอนแว่นขยายตรงนี้ค่ะก็จะโชว์เกี่ยวกับวิดีโอของคนอื่นๆน,นะคะคล้ายๆกับใน IG เลยที่เป็นแบบการแสดงวิดีโอหน้าอื่นๆที่มันดูน่าสนใจนะคะ,ะก็สามารถดูได้วิดีโอยอดนิยมหรือว่าใครที่เราสามารถแบบใช้ คาเมโอของเขาได้หรือว่าอยากจะกดติดตามอันนี้ก็สามารถมาดูตรงกระดานผู้นําอันนี้ได้นะคือเขาอ่ะตั้งชื่อเป็นกระดานผู้นําจริงๆกิฟไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวอร์ชันภาษาอังกฤษเป็นยังไงนะคะแต่อันนี้นะ่ะกิฟใช้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยไงอ่ะโอเคแล้วก็จะเป็นไอคอนตรงกลางนี้ค่ะเป็นแบบบวกอันนี้นะคะอ่ะขออนุญาตกดเข้าไปอ่าก็จะเป็นขั้นตอนของการสร้างวิดีโอเดี๋ยวอันนี้เราจะไว้ที่พาร์ทหลังๆแล้วกันเดี๋ยวขอทําการพรีวิวแต่ละหน้าก่อนแล้วก็จะมีตัว นี่ค่ะกดสร้างข้อความเมื่อกี้กิ๊ก็ได้ทำการพูดคุยกับแซมเอาแม่นแล้วนะคะแต่เขายังไม่ตอบฉันนะโอเคแล้วก็มาที่หน้าหลักของเราค่ะอันนี้ก็เป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะสามารถทำการตั้งค่าแก้ไขอีดิตอะไรได้เลยนะ,ะแต่อันนี้เนี่ยกิ๊อยากจะแนะนำอันหนึ่งสำหรับใครนะคะที่อยากสร้างวิดีโอแบบว่ามีหน้าของตัวเองไปอยู่ในวิดีโอนั้นนะคะสามารถทาตามนี้ได้เลยค่ะในส่วนนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าคาเมโอนะคะให้ทำการ เข้ามาที่หน้าหลักของเราค่ะจากนั้นหาคำว่าแก้ไขคาเมโอนี่ไว้ตกใจตัวเองเมื่อกี้ก่อนหน้านี้กิฟได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะแต่อันนี้จะถือว่าเป็นการรีเซ็ตแล้วก็ทำตามทุกคนไปแล้วกันนะโอเคกิฟจะขอกดถ่ายไม่อ่าก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะเมื่อเราเริ่มทำการกดบันทึกแล้วนะคะเดี๋ยวเขาเนี่ยจะให้เราทำการอ่านตัวเลขนะคะ3ประมาณ3รอบแล้วก็มีการหันหน้าตรง หันซ้ายหันขวาคล้ายๆกับเวลาเราสแกนหน้าผ่านแอปธนาคารอะไรประมาณนี้เนาะเขาจะทำการโค้นนิ่งหน้าแล้วก็โค้นนิ่งเสียงของเราด้วยค่ะ47 85 57หันหน้าไปทางขวาเงยหน้าขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเขาจะทำการ อัปโหลดนะคะอันนี้ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ1นาทีนะคะเพื่อทําการแบบ cloning ที่กิบบอกไปดังนั้นนะคะเรื่องของเสียงของเราเนาะเสียงของเราเนี่ยจะคล้ายกับของจริงเลยเวลาเราเจนวิดีโอแล้วค่ะแล้วหน้าของเราเนี่ยก็จะอยู่ในนั้นด้วยโอเคเมื่อผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะเขาจะขึ้นมาแบบนี้เยี่ยมคุณพร้อมแล้วกดดําเนินการต่อได้เลยค่ะอืม คาเมโอตัวนี้นะคะเราสามารถตั้งได้ค่ะว่าเราจะใช้เฉพาะฉันเองหรือว่าให้กับคนที่เราอนุมัติเพื่อนที่มีร่วมกันหรือว่าให้ใช้กับทุกคนอันนี้ตั้งค่าได้นะคะแต่อันนี้ค่ะแล้วแต่ความสะดวกของเราเลยแต่ของกิ๊บอะสะดวกให้ใช้เฉพาะฉันเองนะคะเดี๋ยวคนอื่นเอามาทําอะไรแปลกๆนะอ่าแล้วก็กดเฉพาะฉันแล้วก็สามารถตั้งค่าคสาสรรพนามได้ด้วยค่ะจะเป็นเขาเธอพวกเขาอันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ กิฟต์พอตั้งเป็นแบบเป็นเธอละกันโอเคใครจะตั้งค่ามากกว่านอีก้ก็ได้นะแต่อันนี้กิฟต์พอใจละหลังจากนั้นให้กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะเท่านี้นะคะก็เป็นการตั้งค่าหน้าของเราเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวต่อมาเราจะเข้าสู่การอลองสร้างวิดีโอละกันนะคะ โอเคค่ okay, ะเดี๋ยวต่อมาจะเป็นพาร์ทของการสร้างวิดีโอกันบ้างนะคะเดี๋ยวกิฟต์อาจจะลองเป็นแบบว่ามีหน้าคนก็ค,คือหน้ากิฟต์เนาะแล้วก็แบบที่ไม่มีหน้าคนเดี๋ยวจะหาโปรดัก t ์สักอย่างละกันแล้วก็เอาลองมาเจนเป็นวิดีโอนในนี้ละกันนะคะโอเคค่ะถ้าจะสร้างนะคะให้กดที่ปุ่มบวกตัวนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ,ะเดี๋ยวกิฟต์จะลองทั้งเป็นแบบมีหน้าคนคาก็คือหน้ากิฟตนะ์เนาะแล้วก็แบบที่ไม่มีหน้าคนจะเป็นหารูปโปรดักส์สักอันละกันแล้วก็ลองมาเจนวิดีโอในนี้ละกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีโชว์หน้าคามโอนะคะก็จะมีแบบทั้งที่เป็นแอคเ n าของเราก็คืออย่างไอมดเนี่ยเนาะก็จะเป็นหน้ากิฟของตัวซาม่าน่าจะเป็นของคุณแซมอัลแมนนะคะซึ่งเรานะคะก็สามารถนำรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยมาใช้ได้เพราะว่าตอนตั้งค่ากิฟคิดว่าเขาน่าจะกดตั้งค่าให้เป็นแบบว่าทุกคนเนี่ยสามารถใช้ใบหน้าของเขาได้แต่อันนี้ค่ะกิฟจะสาธิตเป็นหน้าตัวเองนะอย่างที่บอกไปอ่าให้ทำการกดที่ รูปของเราค่ะของกิ๊เป็นรูปไอมดเนาะจากนั้นให้ใส่พร้อมไปตามที่เราต้องการได้เลยค่ะเราอยากจะเป็นแอคชั่นแบบไหนนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันอ่ะเดี๋ยวกิ๊บขาคิดกันใส่ชุดไทยเดิน Secret, v วิกตอรี Secret เวทียาว100เมตรมีคนดูเยอะแล้วก็ปรบมือให้กำลังใจชูป้ายไฟว่าไทยแลนด์อ่ะเอาประมาณนี้ละกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะเมื่อเราทําการใส่พร้อมเสร็จเรียบร้อยนะคะในส่วนนี้เขาสามารถคัสตอมได้ว่าเราอยากจะได้เป็นแนวนอนแนวตั้งหรือว่าความยาวเนี่ยเป็นกี่วินะคะให้ทําการกดตรงนี้ได้เลยค่ะตรงที่ตรงนี้นะคะโซละสอันนี้โลโก้มันบังอยู่นะคะ,ะเขาก็จะมีคัสตอมให้เราค่ะเดี๋ยวกิฟจะขอเลือกเป็นแนวตั้งแล้วก็ระยะเวลาของวิดีโอสัก15วิละกัน โอเคเมื่อทำการใส่พร้อมตั้งค่าเสร็จสรรเรียบร้อยแล้วนะกด g e n เ r a ตตรงนี้ได้เลยค่ะปุ่มลูกศรชี้ขึ้นนะคะอันนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งประมาณ2นาทีเท่าที่กิฟดูนะคะตอนแรกอะกิฟค,คิดว่ามันขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่เท่าที่กิฟลงมาค่ะกิฟเจนไปแล้วประมาณ 45- หคลิปนะคะระยะเวลาพอๆกันเลยค่ะโดยคลิปที่เรา g e n นเรตนะคะก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะที่เขียนว่าร่างนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปก่อนหน้านี้ที่กิฟเจนไวล้ละก็จะมีแบบตอนที่อยู่โซนดอกไม้ขายสินค้าขายแฮนด์ครีมอะไรแบบนี้ส่วนคลิปที่กำลังสร้างค่ะก็จะหมุนติ้วๆแบบนี้เลยค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักพักนะคะถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยครึ่งทางละอืมก็ไปหาอะไรทำก่อนได้จากที่คลิปลงมาแล้วเนี่ยคือ จะเปิดหน้าแอปไว้ก็ได้หรือว่าจะออกจากหน้าแอปก็ได้เช่นกันนะคะแล้วหลังจากนั้นเมื่อเรากดเข้ามาดูเขาก็จะมีแจ้งเตือนเหนที่กิฟบอกไปนั่นแหละอ่าโอเคค่ะมาแล้วนะคะก็น,นี่เลยชุดไทยบนเวที v i c t o r i a Secret ดูสิจะเป็นยังไงคนนี้อยากเปิดเสียงเผื่อว่าวิดีโอมีเสียงนะคะแบบหนึ่ง ขอบคุณค่ะอ่าโอเคค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคอมเมนต์ได้นะเนียนหรือไม่เนียนอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นหน้าของกิฟนะคะเดี๋ยวเรามาลองแบบที่ว่าเป็นตัวสินค้ากันบ้างนะคะเผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะได้ไอเดียไปทำแบบทำแอดอะไรแบบนี้ก็สามารถให้ s o ล a าเนะคะมาช่วยในส่วนนี้นะอ่าโอเคเหมือนเดิมค่ะกดที่ปุ่ม create นะคะก็จะเป็น ตัวบวกแล้วก็มีพื้นหลังสีขาวแบบนี้ค่ะอันนี้เนี่ยเราจะไม่เลือกคามโอนะคะแต่เราจะทำการใส่รูปภาพของเราเข้ามาค่ะกดตัวไอคอนรูปภาพนี้เลยจะอยู่ตรงด้านซ้ายนี้นะคะอ่ากิบเลือกเป็นน้ำยาบ้วนปากหลังจากนั้นเราก็จะทำการใส่พร้อมละอ่าอยากให้มันเป็นซีนอะไรแบบไหนก็สามารถใส่ ใส่ไอเดียไปได้เลยนะแต่อันนี้เนี่ยกิฟจะไม่ใส่พร้อมยาวละ่ะดูสิว่าเขาจะ r ร a t e ไอเดียออกมาเป็นยังไงให้สินค้าวางที่น้ำตกแล้วก็มีมือคนหยิบเข้ามาจากนั้นให้เปิดฝาแล้วทำการบ้วนปากแบบไม่ต้องเห็นหน้า เอาแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปหลังจากนั้นนะคะก็ทําการเจเนเรตได้เลยค่ะโอ,โอ้โอเคกิฟขออนุญ,ญาตค่ะขออนุญ,ญาตพอดีว่าลืมบอกให้ทุกคนนะคะคัสตอมมันเดิมเลยคะ่ะหลักการเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือว่ากดไปที่ตรงโซลา่าสองนะคะเลือกเป็นวิดีโอแนวนอนหรือแนวตั้งอันนี้เดี๋ยวกิฟจะลองเป็นแนวนอนนะคะแล้วก็ทําการเลือกระยะเวลากิฟขอสิวิละกันสําหรับวิดีโอตัวนี้นะคะอ่า ตอนนี้นะคะเดี๋ยวคลิปที่2ของเราใกล้เสร็จแล้วค่ะโอเครอสักแป,ป๊บหนึ่งอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ก็รอไดอ้ก็มาแล้วนะคะสำหรับโปรดักน้ำยาบ้วนปากของเราเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันค่ะต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการดาวน์โหลดกันบ้างค่ะ ให้เราทำการเลือกคลิปที่เราต้องการดาวน์โหลดนะคะเลือกเป็นคลิปนี้ละกันจะเห็นว่ามีปุ่มจุด3จุดตรงนี้นะคะให้ทำการกดได้เลยค่ะเขาจะขึ้นดอกดาวตรงนี้นะกดดาวน์โหลดได้เลยรอจนกว่าจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะให้เข้ามาดูที่แกลเลอรี่ของเราได้เลยก็จะเจอคลิปที่เราบันทึกอยู่นะคะนี่อ่าโอเคแต่สังเกตไหมว่าเขาก็จะมีตัว ลายน้ำที่เขียนว่าโซล่า AI อยู่อันนี้กิฟแนะนำว่าถ้าใครต้องการเอาไปลบลายน้ำนะคะ่ะตัวเว็บข้างนอกเนะี่ยมีอยู่นะสำหรับใครนะคะที่ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากจะโพสลงให้ขึ้นฟีดคนอื่นๆทำยังไงทำตามนี้ได้เลยนะคะอาจจะเข้ามาสู่ที่หน้านี้ก่อนอาจจะเห็นเป็นหน้านี้นะคะให้เข้าไปที่ตรงร่างนี้ค่ะก็จะรวมวิดีโอที่เราเคยเจเนอเรตก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้ลงเดี๋ยวกิฟจะลงเป็นวิดีโออันนี้ละกัน ที่เป็น Apple Store ตรงนี้นะคะอ่าโอเคแล้วถ้าเราจะโพสต์ลงให้กดตรงที่โพสต์วิดีโอตรงนี้ค่ะก็จะทำการโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยโพสต์ Post ที่เราลงไปค่ะก็จะขึ้นตามฟีดของคนอื่นๆหรือว่าคนที่เขาติดตามเรานะคะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคคะ่ะเมื่อกี้นะคะก็เป็นวิธีการสร้างวิดีโอด้วยโซล่า AI นะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยกิฟก็ได้ทําการสร้างวิดีโอของตัวเองไว้หลายคลิปเหมือนกันค่ะเดี๋ยกิฟนะคะจะโชว์ตัวอย่างให้ดูแล้วกันพร้อมกับรีแคปว่าในความเห็นของกิฟเนี่ยกิฟค,คิดว่ามันโอเคไหมหรือว่ามันมันแบบมีจุดตรงไหนที่เขาต้องปรับปรุงหรือเปล่านะคะอ่ะเริ่มแรกที่คลิปส่วนดอกไม้นี้เลย <Flower. S 1> สวัสดีค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้คือในความเห็นของกิ๊อะถ้าสมมุติว่าดูแค่คลิปเฉยๆไม่ได้ฟังเสียงกิ๊ถือว่าโอเคแต่พอเปิดฟังเสียงปุ๊บเนี่ยคือด้วยความที่ว่าในพร้อมนั้นนะคะกิ๊บบอกว่าให้ให้ตัวกิ๊เองอะคะ่ะวิ่งเล่นในทุ่งดอกไม้ใส่เดรสสีขาวกระโปรงผิวๆกล้องแพนไปที่ดอกไม้ด้วยแล้วก็วิ่งไปสักพักให้พูดว่าบ้านนาฟลาวเวอร์สวัสดีค่ะแต่ทีนี้เนี่ยช็อตแรกถ้าใครฟังทันแล้วก็สังเกตดีๆนะคะเขาพูดว่า ฟลาเวอร์เฉยๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยว่าสวัสดีค่ะแล้วเสียงกิฟก็แบบจะอ่อนๆหน่อยเหมือนคนหมดแรงนะคะถามว่าอันนี้เนี่ยถ้านําไปใช้จริงๆกิฟอาจจะตัดเสียงออกนะคะเพราะว่าจะใช้แต่ฟุตเทจคลิปพอแต่โดยรวมแล้วน่ะถือว่าโอเคเลยค่ะส่วนเรื่องของใบหน้าเหรอบางช็อตก็เหมือนบางช็อตก็ตัวฉันหน้าใครนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องอ,อาจจะต้องปรับปรุงไม่ก็ที่พร้อมเราก็ของเขานน่นแหละเอออันนี้ก็ว่ากันไปนะคะแต่ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งที่กิฟอยากให้ดูเลยก็คือว่าอีกคลิปหนึ่งก็เป็นส่วนดอกไม้เหมือนกันนั่นแหละใช้พร้อมเดียวกันสวัสดีค่ะฟล f เวอร์ <laughs> เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะฟลาเวอร์อะไรแบบนี้คือ ด้วยความที่ว่าเป็น AI แล้วเราใส่พร้อมภาษาไทยด้วยแหละก็ยอมรับว่าเขาเข้าใจภาษาไทยได้ในระดับหนึ่งแต่ที่ว่าให้ตัวแบบเนี่ยพูดบางประโยคออกมาคิิบคิดว่าเขาอาจจะเข้าใจบางประโยคอาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดด้วยเรื่องของอการสะกดหรือว่าคำว่าเทคอะไรแบบนี้นะคะแต่อันนี้เนี่ยหน้าเหมือนกว่าคลิปที่แล้วอีกนะคะแต่ m o ดแอนโทนก็แอบดูการ์ตูนนิดหนึ่งนะคะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็น คลิปส่วนดอกไม้ส่วนที่2เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงดีกว่าคะ่ะอันนี้เนี่ยก็เข้าใกล้กับสถานการณ์บ้านเราตอนนี้นะคะก็คือว่าอย่างที่ผ่านมาเนาะก็เพิ่งมีโครงการคนละครึ่งและเรา i m o d ดทำเกี่ยวกับพวกแกจิต Android iPhone อะไรแบบนี้เดี๋ยวกิฟค่ะจะไปที่ Apple Store ไปขอพี่พนักงานค่าว่ามีคนละครึ่งไหมคะพี่เออไปเจนวิดีโอตามแบบว่าจินตนาการของตัวเองนะคะ ถึงหน้าร้านแล้วนะคะวันนี้ตั้งใจมาซื้อ iPhone 17สีม่วงค่ะขอลองจับสีม่วงหน่อยคะ่ะสแกนคนละครึ่งพัดไหมคะี่ได้ครับใช้แอปเปตังสแกนตรงนี้ได้เลยครับโอเคค่ะงั้นขอสแกนเลยนะคะครับเรียบร้อยค่ะได้เครื่องใหม่สมใจเลยขอบคุณนะคะหน้าร้าแล้คือแถาแท้คือแก่จัง <laughs> หนูตลกตัวเองอามอมากเโอเคถทงไหนแล้วเนี่ยเ <laughs> มื่อกี้นะคะถือว่าเป็นการขำขันกันนะ กิฟ์อะมองว่าคลิปนี้มันเ,เขาเรียกว่าอะไรมู and นโทนอ่ะน้ำเสียงกิฟรู้สึกว่ามันเป็นไดนามิกแบบเรียบตรงเกินไปมันไม่มีความตื่นเต้นใดๆนะคะแล้วก็อันนี้เขาอะแอบเสริมไดอะลอกการพูดมาให้กิฟด้วยเพราะว่าในที่กิฟพร้อมไปค่ะกิฟบอกว่า ให้กิฟเนี่ยพูดกับพี่ผู้ชายว่าสแกนคนละครึ่งไหมคะพี่แค่นี้เลยแล้วหลังจากนั้นคือทาง AI ค่ะเขาไปใส่ให้กิฟเองนะอันนี้ถือว่าเป็นการทํานอกเหนือคําสั่งไปหน่อยอืแต่โดยรวมแล้วเนี่ยภาพอะไรต่างๆก็ถือว่าอืถ้ามองผลเผลิอถือว่าเนียนอยู่แต่อันนี้เนี่ยกิฟบอกว่าไปซื้อ iPhone 17แต่โมดูลกล้องมันแปลกๆมันไม่ใช่ iPhone 17นะคะอันนี้ก็อาจจะไม่ตรงซะเท่าไหร่นะคะแต่ก็อโอเค ถ้าตัดเรื่องน้ำเสียงออกไปก็ถือว่าดูดีเลยไปต่อค่ะเมื่อกี้เป็นใบหน้าคนแล้วน้องเดี๋ยวเรามาดูพาร์สินค้ากันบ้างอันนี้เนี่ยกิบได้ลองเจเนเรตไว้ก่อนหน้านี้ละก็จะเป็นตัวครีมทามือ Herbal Tea Hand Cream ที่ผสานพลังชาจีนและสมุนไพรเติมความชุ่มชื้นล้ำลึกให้ผิวมือเนียนนุ่มหอมละมุนทุกครั้งอยากให้ทุกคนเห็นจริง,รงๆว่ามันเป็นยังไง,งอันเดี๋ยวจะให้พี่ๆนะคะแปะอินเสิร์ตไว้ละกันคือตอนแรกมาดีนะ บีบครีมทามือแล้วก็จังหวะทานะคะเป็นการวนแบบไวไปหน่อยเอออันนี้ก็ถ้าใครจะนำไปใช้อาจจะต้องปรับแบบออตัวความเร็วนะคะอืมอาจจะอยู่ที่พร้อมเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าตรงตามความเป็นจริงหน่อยใครมันจะแบบถูมือหรือว่าจับมือไวอะไรขนาดนั้นนะภาษาอังกฤษอะ ถือว่าเป๊ะไหมอะเป๊ะแต่ว่าภาษาไทยกิฟมองว่าวรรณายุอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งขนาดนั้นนะคะเพราะว่าบางอันอย่างที่ผิวชุ่มชื้นหอมมูละมุนอะไรเงี้ยมันก็มนไม่น่าใช่นะคะเพราะว่าเ,าเป็นภาษาไทยด้วยเนาะเรียนรู้กันไปโอเคก็เป็นประมาณนี้ค่ะถือว่าเป็นพาร์ทสำคัญกันนะคะก็เป็นการรีแคป จากสิ่งที่เราได้ลองจริงๆเดี๋ยวทุกคนนะกิฟอันนี้กิฟแนะนําว่าบางอย่างมันอาจจะขึ้นอยู่กับพร้อมเราหรือเปล่าหรือว่าภาษาอังกฤษอาจจะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้กิฟก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่กิฟใช้งานมากิฟลองเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขาก็เข้าใจนะคะเขาก็เข้าใจเลยกับพร้อมภาษาไทยของเราหรือว่าถ้าใครนะคะลองเป็นภาษาอังกฤษแล้วดูดีหรือว่ามีทริคอะไรแนะนำกิฟก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวที่ใช้มาแล้วนะคะกิฟคิดว่าเมียนขึ้นจากโซละรุ่นแรกที่กิฟเคยใช้เมื่อครั้งก่อนนะคะเรื่องหลักการฟิสิกส์อย่างอันไหนที่มันเป็นคนหรือว่านิ้วมือของคนนะคะอย่างที่มันเป็น แอดแฮนด์ครีมจะสังเกตไหมว่าไม่ได้มีนิ้วเกินออกมานะก็ยังมี5้านิ้วเหมือนคนปกติเลยแม้ว่าการรีแอคของเขามันจะดูผิดปกติไปซัหน่อยนะแต่อันนี้ก็รับไดอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขาเลยก็คือความเนียนนั่นแหละอย่างที่กิ๊บบอกไปต่อมาเรื่องของรีแอคอันนี้ขอพูดอีกรอบละกันก็คือว่าสังเกตไหมพูดถึงแฮนด์ครีมอีกละเป็นการแบบโอ้โหเหมือนเร่งสปีดเลยท,ทั้งทั้งทีนะ่ณตอนนั้นเราไม่ได้บอกให้เขาเร่งสปีดแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ อย่างที่กิฟได้รีอคไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าเราสั่งให้เขาพูดแค่นี้แต่เขาเพิ่มใดอะล็อกมาให้เราในส่วนนี้กิฟคิดว่ามันอาจจะเกินสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำไปมากไปสัหน่อยอย่างเงี้ยค่ะไม่ถึงว่าน้อยเลยก็คือเกินไปนะคะบอกให้พูดคนละครึ่งแต่พูดซะยาวเลยเอ,อ,อีกอันนึงก็คือเรื่องของใบหน้าคนคะ่ะที่กิฟทำคาเมโอที่เป็นเวอร์ชั่นตัวเองนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยกิฟมองว่า ก็เนียนบ้างไม่เนียนบ้างอันนี้ก็มันก็คือ AI ออะเนาะถ้ามันจะให้เนียนขนาดนั้นมันมก็ไม่รู้สิมันมีวิธีไหนหรือเปล่าละ่ะเออแต่ในส่วนเนี้ยกิฟค,คิดว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะกับการใช้งานอะไรพวกเนี้ยถ้าเรานำไปใช้งานอย่างเช่นเนาะสมมติว่ากิฟอยากจะทำคลิปอะไรสักอย่างแล้วกิฟไม่มีไอเดียกิฟค,คิดว่าเราป้อนแค่พร้อมออกไปพร้อมสั้นๆแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องยาวเหมือนกิฟหรอกป้อนพร้อมเข้าไปนะคะแล้วก็ลองให้ ตัว Solar AI อะคะ่ะเขาลองเจเนเรตออกมาแล้วก็เราก็จะดูนะคะว่ามุมกล้องต่างๆวิธีการถ่ายเนี่ยเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นการไกด์ไอเดียที่ดีเลยค่ะอ๋อแล้วก็อีกอันอย่างเช่นช่วงนี้นะคะละครคุณธรรมละครสั้นสมมติว่าใครเนี่ยอยากจะลองทำแต่ไม่รู้ว่าจะหามุมยังไงกิบแนะนำว่าลองใช้ตัวนี้ดูค่ะแล้วก็ไปเซตมุมดูด้วยความที่ว่าเราสามารถเซตคาเมโอของเราได้คะ่ะที่เป็นการโคลนนิ่งหน้าตาแล้วก็โคลนนิ่งเสียงของเรานะคะกิฟต์ทำการนับ1 2 3 4ออะไรแบบนี้เนี่ย คือถ้าเรานำภาพของคนอื่นมาเจนเนเรตนะคะกิฟแนะนำว่ามันอาจจะไม่ควรเท่าไหร่นะคะผิดกฎหมายด้วยเราก็เสี่ยงโดนด้วยนะคะแต่น,นี้กิฟชอบตรงที่ว่าถ้าตัวแบบเนี่ยไม่ได้พูดส่งเสียงออกมาหรือว่าหันซ้ายหันขวาตัวนี้เขาจะไม่ทำการเซตหน้าออกมานะคะอันนี้ก็ถือว่าดีเลยหลายคนอาจจะสงสัยโซล่า AI ใช้ฟรีไหมด้วยความที่ว่ากิฟผูกกับตัวบัญชี h a t GPT ทั้งแบบเวอร์ชันฟรีแล้วก็ แบบที่เสียเงินนะคะแบบฟรีเนี่ยก็ใช้ได้แล้วก็แบบเสียเงินก็ทําการใช้งานได้เหมือนกัน,นะคะ่ะอันนี้ปกติเลยสรุปไปเลยค่ะก็คือว่าใช้ได้ทั้งแบบปกตินะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะดูเงื่อนไขาการใช้แอปค่ะกิฟแนะนําว่าให้เข้ามาดูตรงเงื่อนไขตรงนี้ได้เลยนะคะ,ะเดี๋ยวกิฟจะเรคคอร์ดให้ดูละกันมันจะเป็นปุ่มที่อยู่ตรงขวามือตรงนี้ค่ะให้ทําการกดเข้าไปเลยน,นะคะแล้วก็ทําการเลื่อนหาตรงที่เขาบอกว่าเงื่อนไขาการใช้งานค่ะแล้วก็ทําการ อาจเงื่อนไขในนี้ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่หลังจากที่พี่เต็นนะคะได้ลงพิกโพสในเพจไอหมดไปเกี่ยวกับเรื่องโซล่าเอไอเนี่ยแหละมีหลายคนค่ะบอกว่าพอโหลดแล้วเนี่ยต้องใส่รหัสคำเชิญเจอปัญหานี้เนี่ยแก้อย่างไงดีกิฟแนะนำเลยค่ะว่าถ้าใครเจอให้ใส่คำเชิญนะคะลองปัดแอปออกก่อนแล้วให้ทำการเข้ามาใหม่ย้ำนะคะแค่ว่าปัดแอปออกแล้วเข้ามาใหม่ไม่ต้องทำการลบและโหลดใหม่นะหลังจากนั้นก็เขาก็จะให้เรานะคะผูกกับตัว c h a t GPT หรือว่าบัญชีอื่นๆได้ตามปกติเลยนะคะ ยังไงทุกคนก็ไปลองใช้กันดูนะคะใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบมารีวิวบอกกิบได้ค่ะสําหรับกลิบนั้นก็ถือว่ารีวิวครบเรียบร้อยว่าประสบการณ์ส่วนตัวเป็นยังไงแล้วก็ชอบหรือไม่ชอบนะคะกิบหวังว่าครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนจะเอนจอยกับเจ้าสิ่งนี้นะคะโซล่า AI ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะยังไงไปลองเล่นกันดูนะคะก่อนจะจากกันไปกลิบขอฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์ช่องไอมดกันด้วยนะคะฝากกันด้วยนะส่วนกลิบนะคะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ